AIHEF สองพันยี่สิบห้า จุดกระแสไทยพร้อมลุยกัญชงกัญชากระท่อมเปิดประตูสู่เศรษฐกิจสุขภาพ และ บี ซี จี Economy สมาคมการค้าอุตสาหกรรมกัญชงไทยร่วมกับบริษัท เอ็น ซี ซี Exhibition Organizer จำกัด เตรียมจัดงาน Asia International Hemp Expo and Forum สองพันยี่สิบห้า งานแสดงสินค้ากัญชงกัญชากระท่อม ที่ครบวงจรที่สุดในเอเชีย ภายใต้แนวคิด Making New Wave สร้างคลื่นลูกใหม่จากพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคต พบกับนวัตกรรมผลิตภัณฑ์และโอกาสทางธุรกิจครอบคลุมทั้ง wellness วัสดุก่อสร้าง และ functional food พร้อมโซนไฮไลท์ Dispensary Blueprint Showcase Flower Wall รวมช่อดอกคุณภาพจากฟาร์มทั่วประเทศ และการเปิดตัวกระท่อมสู่ตลาดโลกพลาดไม่ได้กับเวที AIHEF International Forum รวมผู้เชี่ยวชาญจากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกพร้อมบริการปรึกษาทางแพทย์ ออกใบพอทสามสิบสามฟรี ยกระดับมาตรฐานการปลูกการแปรรูป สู่ จี เอ พี จี เอ ซี พี และเศรษฐกิจสีเขียว พบกันที่ฮสองชั้น G ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ลงทะเบียนฟรีวันนี้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอเชียเฮมเอ็กโป ดอท คอม AIHEF สองพันยี่สิบห้า คลื่นใหม่ของโอกาสธุรกิจไทยจากพื้นเศรษฐกิจสู่เวทีโลกค่ะ
จริงๆที่ทางของทางอุตสาหกรรมนี้ควรจะเป็น ให้เป็นพืชเศรษฐกิจของไทยนะครับ เพื่อว่า ประเทศไทยเนี่ยเราสามารถที่จะทำธุรกิจนี้ตั้งแต่ต้นน้ำถึงกลางน้ำและปลายน้ำถ้าทำได้ถึงมาตรฐานสากลดังนั้น ถ้าภาคเอกชนกับภาครัฐร่วมมือกันทำประกอบตรงนี้เศรษฐกิจไทยจะโตได้อย่างมหาศาลครับในเวลาใกล้
ก็จริงๆพอพอพอภารกิจด้านสุขภาพเนี่ยมามา มามองเรื่องด้านเศรษฐกิจนะครับ สิ่งที่สำคัญที่เรากลับไปมองก็คือในเรื่องของตัวสมุนไพรที่เป็นต้นน้ำนะครับ แล้วก็เราก็ตอนนี้เราก็เพิ่มในเรื่องของการยกระดับเรื่องมาตรฐานนะครับลดลดข้อกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับให้เพื่อให้ส่งเสริมให้ธุรกิจนี้มันสามารถที่จะขยายนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยพอเวลาเรามีภารกิจเรื่องสุขภาพอย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องการนวดไทยนะครับพอเราจะเอานวดไทยไป go inter ปั๊บเนี่ยหนึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ครับผลิตภัณฑ์กัญชงกัญชาเนี่ยนะครับก็จะเป็นภาพหนึ่งที่เข้าไปหนึ่งหนึ่งในสี่เรามีเป้าหมายไว้ประมาณสองแสนล้านบาทเนี่ยหนึ่งหนึ่งในสี่ของมันคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็มันมาจากผลิตภัณฑ์ตัวสมุนไพรซึ่งมาจากฐานของกัญชงกัญชาเนี่ย
ครับในฐานะผู้จัดงานนะครับในส่วนของ เอ็น ซี ซี เองก็ขอบคุณทางสมาคมนะครับกับทางกรมวิชาการนะครับในส่วนของการจัดงานในครั้งนี้ ปีนี้เราจะมีคอนเซปต์ใหม่ก็คือ New Wave นะครับว่าเราจะมี กลุ่มพลังที่สามารถที่จะผลักดันในเรื่องของ supply chain ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับ แล้วก็ตั้งแต่สินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับการผลิต แล้วก็การส่งออก แล้วก็ในส่วนของ Product ใหม่ๆที่เกิดขึ้น และปีนี้เราจะมีน้องใหม่ที่จะมีกระท่อมมาเป็นส่วนของที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ ในการแนะนำว่าประเทศไทยจะทำธุรกิจอย่างไรเกี่ยวกับกระท่อมในทางที่ส่งเสริมเศรษฐกิจในประเทศไทยได้บ้างครับ มาให้ความเข้าใจกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกัญชงกัญชาแล้วก็กระท่อมให้ประเทศไทยเป็น ฮับหรือว่าเป็นศูนย์กลางในการทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของตัวกัญชงกัญชาแล้วก็กระท่อมนี้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ